โย สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight นะครับ ก็กลับมากับคลิปเทคนิคนะครับ ประจำ วันนี้นะครับ ก็คือการ เขาเรียกว่าการแตก rune ครับ การแตกเซต rune นะครับ ส่วนมากจะทำใน rune ประเภทเซต2ชิ้นนะครับ การแตกเซต rune เนี่ย ทำกันมานมเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็คือการแตกเพื่อ speed ครับ เราจะเห็นในไหนส่วนมากคือตัวเร่งครับ เช่นกิฟฟอนลมพลีทไฟนะตัวเร่งหรือว่าตัว speed จัดๆนะครับ อย่างเช่นกิฟฟอนลมผมเนี่ยใส่ swift แล้วก็แตก rune เซต2ชิ้นเนี่ยคือใส่เดี่ยวไปเลยนะครับ ไม่ต้องหวังเอฟเฟกของเซตนะครับ ก็คือ เพื่อ speed นะครับ มีกิฟฟอนลมนะครับ มีพลีทไฟ อาจจะเป็นฮาร์ปี้แสงแต่ฮาร์ปี้แสงผมไม่ได้ใส่ rune นะครับ จะเป็นโฮลัสมืดนะครับ เพื่อ speed สูงๆนะครับ มีใครอีกนะครับตัวที่ผมใช้บ่อยนะครับ โฮลัสลมนะครับ เพื่อ speed นะครับ โฮลัสน้ำนะครับ ก็เพื่อ speed เหมือนกัน น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับสาย speed นะครับ คือเราโฟกัสไปที่ ตัว option รองของ speed มากกว่า อย่างเช่นเห็นไหมครับ speed 7อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูโฮลัสลมผมนะโฮลัสลม อย่างเงี้ยครับ speed 21 speed 17 ประมาณนี้นะครับ ในออฟรองของแต่ละเม็ด นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ การแตก rune แบบ damage ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อย่างเงี้ยปกติถ้าเราเป็น Forthal หลายๆคนก็จะใช้เป็น Will หรือ Blade ส่วนมากจะใช้เป็น Blade ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าไม่เป็น Blade ก็จะใช้เป็น Will เป็น Shield อะไรอย่างนี้นะครับ เป็น rune เทคนิค แต่ว่าอันเนี้ยมาดูครับ rune Energy เม็ดนี้ครับ cri damage 5นะครับ cri rate 19 def 14 accuracy 16 attack 10 นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เหมือนเสกมาเลยนะ <laughs> เม็ดนี้นะครับ แล้วมาส่วน Nemesis เม็ดนี้เป็น cri damage นะครับ ออฟหลักนะครับ ออฟรองเป็น Attack 18 Def 20 Speed 10 cri rate 7 นะครับ สวยงามอีกเหมือนกัน แล้วทำไมไม่ใส่เป็น Nemesis หรือเป็น Energy ไปเลยล่ะพี่นะครับ ก็คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากได้เอฟเฟกจาก เซต Energy สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากได้เอฟเฟกของ Rune Nemesis นะครับ ผมต้องการ option หลักและ option รองของมันมากกว่านะพอใส่ออกมา stat ค่อนข้างสวยสวยกว่าการใส่ Blade ซะอีกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาเป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่ามันพอดีกันพอดีนะครับ พอลองใช้งานออกมาก็ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ว่า ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมไล่ดูหู rune ที่ผมค่อยๆไล่ทำไปทีละตัว 2 ตัวเนี่ย จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็นสาย damage แล้วผมแตก rune มานะครับ คือจะมีอีกหลายๆตัวที่ใช้ rune แปลกๆ ก็คือปกติเราคิดถึง rune damage เนี่ยเราจะคิดถึง Forthal Rage Violence นะครับ แล้วก็ แวมไพร์นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็ Blade นะครับออฟรองก็จะเป็น Blade แต่ว่าก็จะมีสายแปลกๆนะครับ ก็หลังจากการแตก rune ที่ไม่เป็นเซตนะครับ ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งคือ rune ไม่ตรงสายครับ rune ไม่ตรงสายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ rune ไม่ตรงสายคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น มาดูกันครับ เวลาเรามอง rune Extra Turn กับ rune Endure เนี่ย เรามองว่ามันเป็น rune อะไรครับ เป็น rune สาย support ใช่ไหมครับEnergy เนี่ย เป็นการบวก HP Max HP เรา 15%ใช่ไหม มาดูครับ rune เม็ดนี้เป็น rune Attack นะครับ cri rate 4 speed 19 cri damage 17 HP 10ฮัลโหลนะครับ เป็นสาย damage ชัดๆ มาดูออฟเม็ดนี้ครับ speed 12 Attack 14 cri rate 4นะครับ มาดูเม็ดนี้ cri damage cri rate 13 เฮ้ย Attack 12 นะครับ มาดูเม็ดนี้ เฮ้ย Attack นะครับ cri rate เอ้ย cri dam นะครับ มาดูEndure ครับ cri rate 14 เฮ้ยนะครับ Attack 10 มาดู rune Endure เม็ดนี้ครับ cri rate 13 cri damage 14 นะครับ พอเรรูมออกมาใส่เป็นแบบนี้ครับ ถ้าผมบอกคุณว่า เอ้ย ให้มาเดากันว่ามันเม็ดแอสลมตัวนี้ใส่ rune อะไร ก็อาจจะทายไม่ถูกนะครับว่า เฮ้ย มันเป็น rune อะไรกันแน่วะ น่าจะเป็น rune สาย damage ใส่ photo ใส่ Blade ใช่ไหม ไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือใส่ rune แตก rune มาแบบนี้เลยครับ นะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ มาดู rune วาลมครับ มาดู rune วาลม มาดู stat วาลมครับ HP 6,000 นะครับ Attack 1,400นะครับ speed 58 cri rate 71 cri dam 192 เฮ้ย มาใส่ rate แน่นอนอะ cri damage เยอะขนาดนี้ครับ มาดูครับ ไม่มี rate เลยครับ เป็นไรครับ คุณเห็นว่าการ์ดใช่ไหมเฮ้ย การ์ดสองชิ้นพี่ แต่คุณมาดูการ์ดครับ cri damage ครับ ออฟหลัก ออฟรอง Attack 21 speed 16 cri rate 5 นะครับ แล้วคุณมาดู Endure ครับ Attack นะครับ Attack cri damage 19 นะครับ cri rate 6 cri dam 10 อย่างเงี้ยครับ มาดูเม็ดนี้ครับ cri damage 30 cri rate 6 Attack 16 HP 11 ใช่ไหมครับ ดูสิ พอออกมาเนี่ย ถ้าผมไม่ให้คุณดู rune คุณก็ไม่รู้ว่ามันคือ rune ที่เป็น rune สาย support นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการแตก rune เพื่อเอาออฟรองมาใส่ล้วนๆเลยครับ แต่ว่าผมก็ค่อนข้าง manage ให้มันเป็นให้มันลงตัวนะครับ เพราะว่า rune แบบนี้ผมมีเยอะมาก โอเค มาดู rune ดิบกันครับ ผมก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะ อย่างดูเอนดรูเนี่ยผมใช้น้อยนะครับ มาดูครับช่องสีนั่นเป็นช่อง cri เลยนะครับ cri damage ครับดูเม็ดนี้เห็นไหมครับ ดูครับ Attack มี speed 19อย่างเงี้ยนะครับ cri rate นะครับ cri damage ดูครับโอ้โห full option มาก ตีบวกจนสุดนะครับ <laughs> นะ ขายไม่ลงนะครับ หรืออย่างเช่นเนี่ยครับเม็ดspeed ครับ เดี๋ยวให้ผมให้ดู speed อย่าง speed เม็ดนี้ครับ ตีมาเสร็จโห ออฟลอง attack 20 อย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยเตรียมใส่ตัว damage แล้ว นะครับ มันมีหลายเม็ดมากนะครับ ที่จากเป็น rune support แต่ว่าพอตีมากลายเป็น rune สาย damage ซะงั้นนะครับ มีหลายเม็ดจริงๆนะที่ผมมีอย่างเช่นเม็ดนี้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็น rune guard ครับ crit rate 17 attack 14 นะครับ accuracy 14 อย่างเงี้ยครับ เป็น rune สาย damage ขึ้นไปเลย นะครับ ค่อนข้างจะมีหลายเม็ดเลยทีเดียวของผมนะ อย่างเงี้ยครับ speed 25 def 13 crit rate 11 นะครับ เป็นสาย damage ให้กับสาย defense นะครับ ฉะนั้นก็มันจะเป็น รายละเอียดปลีกย่อยอีกแบบหนึ่งครับ ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตกัน หรือว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย อย่างเงี้ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆมีเฮ้ยพี่ผม จะขายหรือผมจะเก็บดีนะครับ หรืออย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ ผมใส่เป็น Rage Focus ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีโฟกัสที่มันสวยขนาดนี้เห็นไหมครับ แล้วใส่มาเหมือนผมใส่ช่อง 2 speed เลยนะ speed 71 crit rate 71 crit dam 199 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับว่า โอเคพี่ผมมี rune ประเภทนี้เป็น rune Endure เป็น rune Energy เป็น rune guard นะครับ แต่ว่ามันสาย damage ผมเอาไปใช้ยังไง ผมดองจะขายก็เสียดาย จะเก็บก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ มาใส่แบบผมดูนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็ลองถามผมดูนะ มาลองส่อง monster ในบ้านผมได้นะครับ โอเค เท่านี้แหละครับ เอาเป็นสั้นๆนะครับ คิดว่ามีประโยชน์มากสำหรับหลายๆคนที่ ยังงงในเรื่องการเอา rune พวกไม่ตรงสายไปใช้นะครับ ไว้ผมมีไอเดียที่เกี่ยวกับ rune ใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคการใช้การเล่นเกมนี้ใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะเอามาลงกันนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าโอเคพี่เฮ้ยมันมีประโยชน์มากเฮ้ยพี่ผมรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็พูดคุยกันได้หลังไมค์นะครับ โอเค ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ วันนี้ผมมีเวลาแค่นี้แหละ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะถอด rune ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ